มีส่วนร่วมในการฟื้นฟูอนุรักษ์ พัฒนาชุมชน และส่งเสริมสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ ในปีนี้นะคะ Jim Thompson farm ได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวในระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม 2563 จนถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ค่ะ ภายใต้ชื่องานดอกไม้บานอีสานเมืองซื่น ซึ่งจะเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงปลายปีที่มีอากาศเย็นสบายค่ะ โดยมีความพิเศษในงานฟาร์มทัวร์ปีนี้นะคะ คือความสนุกสนานสดใสเบิกบานของทุ่งดอกไม้ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเข้าถึงและสัมผัสได้มากกว่าเดิม เหมือนมารับพลังงานดีๆค่ะ ความสดใสของทุ่งดอกไม้ที่สุดลูกหูลูกตา และความหมายเชิงบวกที่ทางฟาร์มได้จัดเตรียมไว้นะคะสำหรับ 8 จุดเช็คอินถ่ายรูปพักผ่อนหย่อนใจคลายความเศร้า เพื่อเริ่มเปิดรับปีใหม่อย่างเต็มพลังค่ะ โดยได้นำคำว่าใจนะคะ ซึ่งชาวอีสานให้ความสำคัญอย่างล้ำลึกมาตั้งเป็นชื่อ 8 จุดเช็คอินค่ะสำหรับ